เอาหยังมากิ๋นแลงกั๋นครับวันนี้ มาครับ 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 ส้าใบม่วง สูตรเอาหยังมากิ๋นแลงครับ ใบม่วงก็ออกบนหัวนี่ครับ แต่ว่าวันนี้ผมซื้อมาตั้งแต่เจ๊านะครับ <laughs> บ่ได้แหงนผ่อตี้มันออกนะครับเนาะ อันนี้ไปซื้อมาครับ 10 บาท เต็มถุงนี่ครับนี่ สูตรเอาหยังมากิ๋นแลง ใบม่วงเฮาก็จะเอามาเด็ดก้านนะครับ ลอกเอาก้านตังในมันออกนะครับเนาะ เด็ดจี้ครับ นี่ฮะ ฉีกเอาก้าใบนะครับเนาะ ก้านจี้เฮาบ่เอานะครับ มันขม เอาออกเลยครับ ฉีกเรียบร้อยก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ หมกฮ้ากับจี่พริก จี่พริกแห้งนะครับ รอไว้ก่อนเนาะ เครื่องก็จะมีนี่ฮะ เกลือ ข่าแก่นะฮะ หอมแดง หอมเตียม พริกแห้งตี้เฮาหิงไฟไว้เนาะครับเนาะ ป๋าฮ้าตี้เฮาไปหมกตะกี้นะฮะ ผงปรุงรส ชูรส ใส่ไปต๋ำพร้อมกั๋นเลยเนาะ ใส่น้ำมันพืชนะครับ เอาหอมเตียมลงไปเจียวครับ หอมเตียมได้ตี้แล้ว ตักละไว้สักเกิ่งครับ พริกตี้เฮาต๋ำไว้ตะกี้นะครับ ลงไปโซ่นะครับนะ ทีเด็ดของเฮาอยู่ตี้ป๋ากระป๋องครับ สูตรนี้เนาะ ใส่ป๋ากระป๋องลงไป บิป๋ากระป๋องสักหน่อยนะฮะ ขาดบ่ได้ครับ ลำกว่าผงชูรสก็น้ำล้างครกนี่แหละครับ หน่อยเดียวนะครับ ใบม่วงนะครับเนาะ ใบม่วงนี่บ่ต้องหื้อมันโดนความฮ้อนนักนะครับเนาะ เดี๋ยวมันจะฝาดครับ รีบเยียะเลยครับ ฟั่งเยียะเลยเนาะ ใส่ไปแล้วก็กวนกำเดียวนะครับ หื้อมันโดนความฮ้อนกำเดียวปอนะครับ เรียบร้อยแล้วครับปี้น้อง ประมาณนี้เนาะ บ่ต้องหื้อมันโดนความฮ้อนนะครับ มันยังสดๆ อยู่นะครับเนาะ จะกิ๋นแบบสดๆ นะครับ หอมเตียมเจียว ใส่นะครับ ต้นหอม หอมป้อมแหมสักหน้อยเนาะ พริกตี้เฮาหิงไว้ตะกี้นะฮะ เอามากับเหียหน้อยลำกาเนาะ นี่ แคบหมูติดมันนะครับ ส้าใบม่วงสูตรเอาหยังมากิ๋นแลงของเฮาก็นี่ครับ รับรองว่าหวานป๋ากระป๋องนะครับเนาะ กับพริกเหียหน้อย ขบใส่หอมเตียม กับแคบหมูนะ สุดยอดเน่อ มาครับ มาครับ ปี้น้องอา มาจิมส้าใบม่วงใส่ป๋ากระป๋อง สูตรเอาหยังมากิ๋นแลงครับผมครับ สูตรนี้เด็ดแน่นอนครับ ผมติดใจ๋ขนาดนั้นเนาะ เยียะมาตลอดเลยครับ สูตรนี้นะ ปั้นข้าวเหนียวอุ่นๆ แบนๆ ครับ เมนูนี้ กุ้ยไปติดหอมเตียมนะครับเนาะ หอมเตียมเจียวนะฮะ เหมาะ หวานครับ หวาน หอมกระเทียมเจียว กับแคบหมูครับ พริกจี่ พริกหิงไฟนะครับเนาะ เด็ดแต๊ๆ ครับ สูตรนี้เนาะ ผมรับรองนะครับว่าลำสุดยอด ลองไปเยียะ เอาไปทำเอาไปทานกั๋นได้นะครับ
ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เฟซบุ๊กและ YouTube ช่องเอาหยังมากิ๋นแลง เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อผมตวยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ